สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้สายก็เอางานที่สวยมาให้ชม ผ่อนคลายนะคะ ชิ้นแรกนั้นก็จะเป็นลายปลาคราฟนะคะ เป็นสีเคลือบ งานห้าตะกอทอยกดอกนะคะ ก็จะมีลายบนท้องผ้างานสวยมากๆค่ะ และก็เป็นงานที่เป็นมงคลด้วย สามารถนุ่งก็ได้นะคะ เพราะว่าเนื้องานนั้นก็จะพริ้วสวยสวยงามมากๆ อาบน้ำยาไม่มีสีตกเลยนะคะ ชิ้นนี้ราคาก็ไม่แพงด้วย สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้น ก็พูดคุยกันได้ เนื้องานนั้นนิ่มพริ้วใส่สบายมากๆเลยนะคะ สีสวยมากค่ะ สีนี้จะไม่ค่อยมีออกมานะคะ แล้วก็เป็นลายปลาคาร์ฟเป็นลายมงคลด้วยค่ะ งานนิ่มพริ้ว ราคาเพียง สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้น อาบน้ำยาแล้วนะคะ สีไม่ตกเลยค่ะ เนื้องานนิ่มสวยสามารถเป็นผ้าห่มก็ได้ หรือว่าเป็นผ้าพันคอก็ได้ เพราะเนื้องานนั้นนิ่มพริ้วสวยมากๆค่ะ สอบถามมาได้นะคะ ใครสนใจ สีแบบนี้น้อยมากที่จะออกมานะคะ ทักทายสอบถามได้นะคะ เดี๋ยวเราไปชมในชิ้นต่อไปค่ะ ยากมากค่ะ กว่าจะได้สีที่ออกมาถูกใจนั้นต้องใช้ความสามารถแล้วก็เวลาด้วย การทอก็ยาก การย้อมก็ยิ่งยากกว่านะคะ ที่งดงามจริงๆนะคะ ทักทายสอบถามได้ ไม่ผิดหวังแน่นอน เป็นลายตะขอเจ้ารุ่นใหม่นะคะ งดงามคลาสสิกมากแล้วนะคะ ชิ้นนี้ก็จะคล้ายชิ้นที่สามนะคะ แต่ว่าความเข้มข้นของสีนั้นก็จะเพิ่มขึ้น เพราะว่าชิ้นนี้ใช้สีจากครั่งนะคะ สีก็จะแดงสดกว่า งานสวยเช่นกันนะคะ เป็นลายตะขอเจ้ารุ่นใหม่นะคะ สีนั้นมีความเข้มขึ้นมา ใครที่ชอบสีอ่าเข้มก็ต้องเป็นชิ้นนี้ ใครที่ชอบสีคลาสสิกก็จะต้องเป็นชิ้นที่สามนะคะ คล้ายกัน เงาเหมือนกันเจ้าเดียวกันนะคะ งานสวยมากๆค่ะ เป็นงานห้าตะกอทอยกดอก มีหน้านางชายขลุ่ย งดงามมากๆค่ะ ใช้สีธรรมชาตินั้นไม่เกิดอันตรายต่อผู้ผลิตและก็ผู้ใช้ด้วย คุณสำหรับการรับชมด้วย แล้วการใช้สีธรรมชาตินั้นก็เป็นการช่วยลดปริมาณการใช้สารเคมีลง ทำให้ระบบนิเวศของเรานั้นไม่เกิดสารพิษนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมมากๆ